สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่ทุกท่านครับ พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ แคลเซียมที่อยู่ในรูปต่างๆเนี่ย มันมีคุณสมบัติต่างกันหรือไม่ แต่ถ้ามันต่างกันยังไงนะครับ วันนี้จะมีแคลเซียม3รูปที่จะมาพูดในวันนี้ก็คือตัวที่ 1 ปุ๋ยสูตร 1500 ตัวนี้อยู่ใน ที่มีชื่อว่าแคลเซียมไนเตรตนะครับแล้วก็ตัวที่ 2 แคลเซียมคลอไรด์ แล้วก็ตัวที่ 3 แคลเซียม EDTA 9% ตัวนี้อยู่ในรูปของคีเลต มาดูกันนะครับว่า 3 ตัวนี้แคลเซียมไนเตรตแคลเซียมคลอไรด์แคลเซียม EDTA เนี่ย มันต่างกันยังไง ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดีช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคบัญชีที่เก็บผมได้ไว้ของโรงพยาบาลได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจัน984ดอกจัน10สี่เหลี่ยมกดต่อบริจาคครั้งละ100 บาททุกเครือข่ายมือถือนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยขอขอบคุณข้อมูลที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับมาจากปุ๋ยดวงตะวันเพชรซึ่งบริษัทนี้ก็ได้ผลิตปุ๋ยทั้ง3สูตรนี้จำหน่าย ถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจก็สามารถหาได้ทางออนไลน์นะครับเดี๋ยวจะมี ออนไลน์เนี่ยราคาเท่าไหร่จะมีให้ดูด้านช่วงท้ายคลิปนะครับมาดูปุ๋ยแคลเซียมชนิดที่1นะครับก็คือตัวแคลเซียมไนเตรต สูตรทางปุ๋ยเคมี มีว่า 1500 ตัวนี้เป็นแคลเซียมไนเตรต นะครับแคลเซียมไนเตรตนี่พี่น้องเกษตรกรก็จะรู้จักกันดีใช้ในพวกไม้ผลไม้ยืนต้นหรือใช้ใน พืชอื่นๆนะครับมาดูกันว่าแคลเซียมไนเตรตเนี่ยมันมีคุณสมบัติยังไงบ้าง แคลเซียมไนเตรตตัวนี้นะครับขออ้างอิงของบริษัท ของตราดวงตะวันเพชรนะครับตัวนี้เนี่ย เป็นปุ๋ย 1500 ที่มีแคลเซียมอยู่ประมาณ 15% นะครับแต่ข้อสำคัญไม่ว่าปุ๋ย 1500 ตัวนี้จะเป็นของบริษัทไหนก็ตามนะครับ ไนโตรเจนที่มันอยู่นะ มันจะอยู่ในรูปของไนเตรต นะครับซึ่งรูปนี้เนี่ยพืชมันสามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันที ซึ่งต่างจากพวกปุ๋ย กลุ่มยูเรียซึ่งตัวนี้จะต้องผ่านกระบวนการเปลี่ยนยูเรียเป็นแอมโมเนียแอมโมเนียมไนไตรท์แล้วก็ไนเตรตหรือพวกเขาเรียกว่าไนตริฟิเคชันในกระบวนการเคมี แล้วก็ไนโตรเจนตัวนี้เนี่ยมันก็ช่างในการเร่งการแตกใบอ่อนรวมถึงสร้างต้นสร้างใบระบบรากนะครับ แล้วก็ยังนำพาพวกธาตุอาหารต่างๆเข้าสู่ต้นพืชได้ด้วย แต่ตัวแคลเซียมถ้าอยู่ในปุ๋ยสูตรนี้เนี่ยนะครับเมื่อเข้าไปในพืชเนี่ย มันจะเขาเรียกว่าอะไร พืชมันดูดซึมได้ดี นะครับมันทำให้เห็นผลไวขึ้นหลังจากการใช้งาน เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรหลายท่านจะ เคยใช้แหละว่า มีนักวิชาการหลายท่านว่า ถ้าพืชมันขาดแคลเซียมในช่วงที่สร้างต้นสร้างใบอะไรพวกนี้นะครับหรือ เขาเรียกว่าอะไร ทำแคลเซียมโบรอนเนี่ย เขาก็จะใช้ปุ๋ยแคลเซียมไนเตรตเนี่ยเป็นตัวผสมอะไรพวกนี้นะครับ ในกรณีที่มันขาดแคลเซียมหาง่ายๆที่สุดคือปุ๋ยสูตรนี้1500แคลเซียมไนเตรต บางทีก็บางท่านก็ใส่ทางดินบ้างทางใบบ้างก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ปุ๋ยสูตรนี้นะครับ1500เนี่ยนิยมใช้ในระยะฟื้นต้น นะครับบำรุงต้นในระยะแรกและปุ๋ยระบบไฮโดรโปนิกก็ใช้ได้เช่นกัน ถามว่าทำไมมันใช้ในระยะฟื้นต้นอย่าลืมนะครับการฟื้นต้นฟื้นใบเนี่ยจะต้องใช้อะไรครับ กลุ่มไนโตรเจน แล้วก็บำรุงต้นในระยะแรกเนี่ยก็จะใช้กลุ่มไนโตรเจน ถามว่าหลายคนทำไมใช้ 1500 เพราะ การใส่เนี่ยมันจะไม่เหมือนยูเรียนะครับ 1 ดูดได้ไว 2 มีแคลเซียมผสมมาด้วย และปุ๋ยสูตรนี้จริงๆเนี่ยเขาต้องการแคลเซียม นะครับส่วนใหญ่เลยต้องการแคลเซียมไนโตรเจนจะตามมาทีหลัง ถ้าต้องการแบบไนโตรเจนโดดๆส่วนใหญ่ก็จะอาจจะไม่ใช้ปุ๋ยสูตรนี้ จะใช้พวกยูเรีย 30% 40% ก็ว่ากันไป แต่ตัวนี้เนี่ย เขาตัวนี้หลักๆก็คือเขาอยากได้แคลเซียม นะครับ อันนี้ก็ ย้ำนะครับ 1500 เนี่ย เป็นปุ๋ยไนโตรเจนที่อยู่ในรูปไนเตรตพืชดูดซึมได้ทันทีและก็มีแคลเซียมของตาตะมันเพชรเนี่ย 18% ส่วนปุ๋ยอื่นก็ค่อยว่ากันนะครับ เพราะนั้นเวลาใส่ปุ๋ยพวกนี้เนี่ยเขานิยมใช้ให้พวก ให้ได้ธาตุแคลเซียมใช้ในระยะฟื้นต้นบำรุงต้นในระยะแรกและใช้ในพวกปลูกผักกลุ่มไฮโดรโปนิกก็ได้เช่นเดียวกัน เรามาดูปุ๋ยแคลเซียมชนิดที่2นะครับที่เราใช้กันอยู่ในกลุ่มผลไม้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน ก็คือตัวแคลเซียมคลอไรด์นะครับ ก็เห็นสูตรเคมีนะครับมีแคลเซียม 1 แล้วก็คลอไรด์2โมเลกุลนะครับเขาเรียกว่าแคลเซียมคลอไรด์ไปดูกันว่าแคลเซียมคลอไรด์ตัวนี้เนี่ยใช้ในอะไรกันบ้างตัวแคลเซียมคลอไรด์ตัวนี้นะครับของบริษัทของตราดวงตะวันเพชรเนี่ย มันจะเป็นปุ๋ยแคลเซียมที่เข้มข้นมีปริมาณแคลเซียมสูงถึง 27% นะครับซึ่งเข้มข้นมากกว่า food grade ประมาณ 90% food grade ก็คือจริงๆแคลเซียมคลอไรด์เนี่ยเป็นเกรดอาหารแต่ตัวนี้เข้มข้นกว่า นะครับแล้วก็สามารถใช้ในพืชได้อย่างปลอดภัย แล้วก็มันจะช่วยรักษาผลผลิตเนี่ยหลังให้ยาวนานขึ้นหลังจากเก็บเกี่ยวจากต้น มันก็ยาวนานแน่นอนแหละครับเพราะอะไรครับมันเกี่ยวกับตัวอะไรครับ แคลเซียมมันจะทำให้ผนัง พวกเปลือกพวกผลเนี่ยมันแข็งแรง ถ้าไม่มีพวกแคลเซียมอยู่เนี่ยพวกนี้มันจะเน่าได้ง่ายดังในหลายคลิปที่ผมพูดถึงตัวแคลเซียมนะครับ แล้วก็แคลเซียมคลอไรด์ตัวนี้เนี่ยแคลเซียมก็ทราบคุณสมบัติไปแล้วเนาะนะครับคุณสมบัติดีหลายอย่างเลย แต่ประเด็นสำคัญคือตัวคลอไรด์ที่อยู่ในนี้หรือคลอรีน นะ ใช่ไหมครับ คลอรีนเนี่ยนะครับมันอยู่ในน้ำทะเลมันอยู่ในน้ำฝนอะไรพวกนี้ คลอรีนที่ปนมากับปุ๋ยสูตรนี้ตัวแคลเซียมคลอไรด์เนี่ย หลายท่านก็จะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นธาตุอาหารตัวหนึ่งแต่ว่า มันจะมาพร้อมเกลือหรือเปล่านะครับ ไอ้เกลือเค็มๆที่เรากินน่ะนะครับมันจะมีสูตรทางเคมีว่าโซเดียมคลอไรด์ NaCl นะครับโซเดียมคลอไรด์แต่ตัวนี้เนี่ยมีสูตรว่า CaCl แคลเซียมคลอไรด์นะครับเพราะนั้นจึงไม่ได้อยู่ในรูปของเกลือโซเดียมนะครับเป็นแคลเซียมคลอไรด์ นะครับถ้าเป็นเกลือมันเป็นเขาเรียกว่า ไม่เป็นประโยชน์กับพืชและเป็นอันตราย นะครับ แต่ที่จริงแล้วพวกคลอไรด์ที่อยู่ในแคลเซียมคลอไรด์เนี่ยนะครับมันเป็นจุลธาตุหรือธาตุอาหารเสริมตัวหนึ่งซึ่งพืชมันขาดไม่ได้ นะครับแต่ถ้าเป็นในดินเนี่ยมันเป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไร ละลายเขาเรียกว่าไปได้ง่ายเนาะ แต่ว่าตัวคลอไรด์เนี่ยถ้าอยู่ในพืชเนี่ยมันเป็นจุลธาตุตัวหนึ่งซึ่งพืชต้องการ ถึงแม้มันจะปริมาณน้อยก็ตาม นะครับบทบาทของคลอไรด์ก็จะ คือหลายคนอาจ จะไม่ทราบเนาะ มันมีบทบาทในการสร้างฮอร์โมน สร้างเอนไซม์ในพืชทำให้พืชมีสีเขียว ลดอาการใบเหี่ยวย่น นะครับถ้าได้รับปริมาณคลอไรด์ที่เหมาะสม พืชก็จะได้ประโยชน์จากคลอไรด์ได้เช่นเดียวกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการใช้แคลเซียมคลอไรด์ตัวนี้เนี่ย ใช้การหว่านก็ได้ฉีดพ่นก็ได้หรือผสมไปกับ ระบบน้ำหยดสปริงเกอร์หรือพวกอะไรวะ ที่เราใช้ระบบน้ำหยดในสวนเนี่ยก็สามารถผสมไปได้นะครับแล้วก็ใช้ได้ในพืชทุกระยะ ถามว่าเขาใช้ให้อะไรก็ดูเปอร์เซ็นต์นะครับ soluble calcium แคลเซียมที่ละลายน้ำได้สูงถึง 27% เลยตัวนี้นะครับ ก็นิยมเขาเรียกว่าอะไร ฉีดพ่นทางใบในกลุ่มผลไม้ที่แบบผลไม้มันจะขาดแคลเซียมนานๆ จัดๆเลยพวกนี้ เขาจะนิยมใช้แคลเซียมคลอไรด์หรือไม่จ่ายก็ได้พ่นทั่วไปก็ได้เช่นเดียวกันเพราะมันพ่นได้ทุกระยะนะครับสำหรับตัว แคลเซียมคลอไรด์ก็สรุปนิดนึงแคลเซียมคลอไรด์ตัวนี้นะครับ มีปริมาณแคลเซียมสูงถึง 27% ที่ละลายน้ำได้ทันที นะครับแล้วก็ใช้ได้อย่างปลอดภัยไม่ได้เป็นเกลือพูดง่ายๆเถอะ เกลือที่เรากินกันก็คือโซเดียมคลอไรด์ตอนนี้เป็นแคลเซียมคลอไรด์ไม่ได้เป็นเกลือแต่มันเป็นประโยชน์กับพืช มาดูแคลเซียมชนิดที่3นะครับก็คือแคลเซียมคีเลต EDTA 9% ตัวนี้เป็นของ ดวงตะวันเพชรนะครับ บริษัทอื่นอาจจะมีเปอร์เซ็นต์มากหรือน้อยกว่านี้ก็ แล้วแต่บริษัทที่จะผลิตแต่วันนี้พูดถึงแคลเซียม EDTA ของ ตราดวงตะวันเพชรนะครับ ก็แคลเซียมตัวนี้ก็บอกไว้แล้วว่ามันเป็นคีเลตนะครับ มันจะมีคุณสมบัติยังไงเดี๋ยวไปดูข้อมูลกัน มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือแคลเซียมคีเลต EDTA 9% ตัวนี้เป็นของ ตราดวงตะวันเพชรนะครับแคลเซียมตัวนี้อยู่ในรูปของคีเลตนะครับถึงแม้จะมีเพียง 9% เท่านั้น แต่มีความพิเศษคือ มันสามารถตรึงธาตุอาหารได้ แล้วก็ให้พืชดูดซึม ธาตุอาหารได้อย่างครบถ้วนไวขึ้น แล้วก็นำไปใช้ได้ดีมากขึ้น ขึ้นชื่อว่าคีเลตนะครับโดยส่วนใหญ่เราก็จะนิยมใช้ทำอย่างครับเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือใช้วิธีพ่นทางใบนั่นเอง นะครับ นอกจากนี้เราก็นอกจากฉีดพ่นทางใบแล้ว ถ้าใครทำระบบไฮโดรโปนิกปลูกพืชไฮโดรโปนิกพวกนี้ก็สามารถผสมไปกับน้ำเลยเพราะพวกนี้จะไม่ตกตะกอนมันเป็นคีเลตนั่นเอง นิยมใช้พ่นทางใบเพื่อให้พืชได้รับนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบ พวกกลุ่มไฮโดรโปนิกพวกปลูกพืชพวกนี้ นะครับ ก็สรุปนะครับแคลเซียมของดวงตะวันเพชรตัวนี้บริษัทอื่นเขาอาจจะเปอร์เซ็นต์มากหรือน้อยต่างกันก็ค่อยว่ากันนะครับ แต่ถ้ามันอยู่ในรูปคีเลต แน่นอนคือผสมในน้ำเนี่ยมันจะไม่ตกตะกอนพวกนี้แล้วก็เวลาพ่นเนี่ยมันจะทำให้พืชได้รับสารอาหารได้ไวขึ้นง่ายขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการพ่นทางใบเนี่ยไม่ใช่ทางหลัก แต่เป็นทางดินมากกว่าเป็นทางหลัก การพ่นทางใบเนี่ยเป็นการพ่นเสริมหรือป้องกันการขาดหรือให้แคลเซียมแบบเร่งด่วน นะครับ อันนี้จึงนิยมใช้ทางใบเช่น ในดินไม่มีรากมีปัญหาอะไรพวกนี้เขาก็จะใช้พวกคีเลตในการพ่น แต่ถ้า ไม่ใช้คีเลตราคาแพงก็ใช้พวกแคลเซียมคลอไรด์นะครับหรือแคลเซียมไนเตรต 1500 พวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หลังจากเรารู้จักกับแคลเซียม 3 ชนิดไปแล้วนะครับ ก็คือแคลเซียมไนเตรต แคลเซียมคลอไรด์แล้วก็แคลเซียม EDTA นะครับ 3 ตัวนี้ไปแล้ว เรามารู้จักคุณสมบัติคร่าวๆกัน ถ้าใครยังไม่รู้เกี่ยวกับคุณสมบัติของตัวแคลเซียม ประโยชน์ของแคลเซียม 1 ช่วยป้องกันต้นหักล้มใบหลุดร่วงหรือการเหี่ยวย่นนะครับ เพราะอะไรครับ แคลเซียมโครงสร้างลำต้นเนี่ยมันจะอยู่ตรงผนังเซลล์ นะครับ มันจะทำให้ต้นพืชมันแข็ง ถ้าข้าวเนี่ยถ้ามีแคลเซียมเพียงพอเนี่ยใบมันจะชี้โดเลย ใบมันจะไม่เฟือไวนะครับ ลดอาการเหี่ยวย่น บางตัวก็จะมีคลอไรด์ลง คลอรีนมาด้วยนะครับ ลดอาการเหี่ยวย่นได้ ป้องกันใบเหลืองการเสื่อมสภาพของผนังเซลล์แน่นอนนะครับ ท่านมีแคลเซียมผนังเซลล์ก็จะไม่เสื่อมง่าย การเก็บรักษาก็นานขึ้น เป็นองค์ประกอบหลักของเซลล์ราก เนื้อเยื่อและผนังเซลล์พืช อันนี้เป็นที่แน่นอนนะครับว่า ถ้ามีแคลเซียมเนี่ยรากมันจะเติบโตได้ดี นะครับ ช่วยในการเจริญเติบโตของพืชในการแบ่งเซลล์ผลิตฮอร์โมน คือแคลเซียมเนี่ยมันก็มีหน้าที่หลายอย่าง อาจจะไม่ได้ใช้มากเหมือน NPK แต่ก็มีความสำคัญยิ่งหย่อนไม่แพ้กัน เสริมสร้างเซลล์ดอกก้านดอกและก้านเกสรแน่นอนนะครับพวกนี้เป็นผนังเซลล์แล้วก็ ช่วยในการเขาเรียกว่าผสมเกสรให้มันติดดีได้ด้วยพวกแคลเซียมถ้าผสมกับโบรอนก็จะยิ่งดีนะครับ ควบคุมการยืดเติบโตของเซลล์ดอกให้ขยายตัวได้อย่างปกติ นะครับคือแคลเซียมจะทำให้พวกเกสรตัวผู้เนี่ยยาวขึ้นยาวขึ้นแล้วก็ไปผสมกับ เขาเรียกว่า กับตัวเมียได้ง่ายขึ้น ลดการหลุดร่วงของดอกเพิ่มอัตราการติดดอกได้ดีขึ้น ที่มันลดเพราะว่าผนังเซลล์มันแข็งดอกมันก็จะไม่ค่อยร่วงตรงขั้วดอกน่ะมันจะเหนียว มันจะไม่ค่อยร่วงถ้ามันมีแคลเซียมถ้าร่วมกับโบรอนได้ก็จะยิ่งดี ส่งผลให้ดอกมีการบานติดผลที่ดีขึ้นอันนี้ก็แน่นอนนะครับถ้าดอกมันไม่ร่วงติด การผสมดีตามข้อข้างต้นที่กล่าวมาผลยังไงก็ติดแน่นอน ป้องกันการแตกของผลผลเน่าช่วยทำให้ได้รูปทรงสวย ป้องกันแตกผลเน่าเพราะอะไรครับ ถ้ามันมีแคลเซียมประกอบของผนังเซลล์ร่วมกับตัวโบรอนเนี่ย ผนังเซลล์มันจะเหมือนคล้ายยางมันจะยืดได้แต่ถ้าไม่มีแคลเซียมหรือไม่มีโบรอนนะครับผนังเซลล์มันจะแตกได้ง่ายเพราะมันจะเอาหมู่เมทิลมาเกาะ พวกนี้จะไม่ยืดหยุ่นพวกนี้จะแตกได้ง่าย มันทำให้เวลา ความดันในผลมากๆเนี่ยมันก็จะแตกนะครับ ช่วยในการสร้างสีของผลไม้ให้สีสดอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราหลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับเพราะว่าการเข้าสีเนี่ยก็จะเกี่ยวกับพวกกำมะถันใช่ไหมฮะตัวนี้ก็แคลเซียม ก็มีในองค์ประกอบได้เช่นเดียวกันอันนี้คือประโยชน์ของแคลเซียมที่มีในพืช ไม่ว่าจะอยู่รูปไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมไนเตรตแคลเซียมคลอไรด์แคลเซียม EDTA เมื่อให้ เข้าไปสู่ต้นพืชแล้วมันจะอยู่ในรูปเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับส่วนว่าทำไมเขาถึงผลิตแคลเซียมไนเตรตแคลเซียมคลอไรด์แคลเซียม คีเลต EDTA แล้วแต่จุดประสงค์ นะครับจุดประสงค์หมายว่าถ้ามันแบบอยู่ในรูปนี้มันละลายง่ายเขาก็ผลิตมาอยู่รูปเขาก็ผลิตมาเรื่อยๆนะครับเพราะนั้น เวลาการใช้แคลเซียมเนี่ยก็เลือกใช้ได้ให้ตามความเหมาะสมเช่น ถ้าเป็น EDTA พวกเนี้ยก็ใช้ได้ทุกระยะเลยครับแต่ว่าถ้ามันต้องการแบบเร่งด่วนเนี่ย ทางใบเราก็อาจจะใช้ EDTA พวกแคลเซียม ถ้าเป็นทางดินก็อาจจะใช้แคลเซียมไนเตรต พ่นทางใบตัวหนึ่งก็อาจจะใช้แคลเซียมคลอไรด์ซึ่งจะต้นทุนถูกกว่าแคลเซียมในกลุ่มของคีเลตหรือ EDTA นั่นเองนะครับเรามาดูราคาแคลเซียมตามท้องตลาดทั้ง 3 ตัวนี้นะครับของดวงตะวันเพชรก็คือแคลเซียมไนเตรตแคลเซียมคลอไรด์แคลเซียมคีเลตหรือ EDTA 9% ตัวนี้นะครับเป็นปุ๋ยแคลเซียมคีเลต EDTA 9% นะครับตัวนี้เนี่ย ราคาอยู่ประมาณ390 บาทนะครับตัวนี้390 บาทคือราคาที่ 1 กิโลกรัมนะครับโดยเฉลี่ยก็ประมาณ 300 กว่าเกือบ 400เนี่ยที่อยู่ประมาณนี้เกือบทุกบริษัทแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วแต่บริษัทนะครับ อยู่ราคาประมาณสักไล่เลี่ยกันเนาะราคาพวกแคลเซียมกลุ่ม EDTA อันนี้อยู่ในออนไลน์นะวันที่ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ต่อมาตัวนี้เป็นแคลเซียมคลอไรด์อันนี้ขนาด 1 กิโลแบ่งขายนะครับ แคลเซียมคลอไรด์ขนาด 1 กิโลแบ่งขายอยู่ที่ประมาณ 49 บาทต่อกิโลกรัม ถ้ากระสอบหนึ่งก็คูณเข้านะครับ สอบหนึ่ง25 กิโล ต่อมา ปุ๋ยแคลเซียมไนเตรต 1500 นะครับ ตัวนี้เนี่ย ไม่ใช่แคลเซียมไนเตรตที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร ปุ๋ยเบ็ดเป็นกระสอบอะบวก 18% แคลเซียมเนี่ย ตัวนี้เป็นบวก 15% แคลบวก 26% แคลเซียมออกไซด์ ตัวนี้เป็นแคลเซียมออกไซด์ ตัวเมื่อกี้เนี่ยนะครับที่ผมพูดเนี่ยก็คือ 1500 บวก C 18% Ca 18% ของแคลเซียมเฉยๆ ตัวนี้อยู่ในรูปของแคลเซียมออกไซด์ 26% นะครับ1กิโลก็ประมาณ 115 บาท แต่ถ้าเป็น แคลเซียมนะครับ 18%เนี่ย1กิโลอยู่ที่ประมาณ 69 บาทนะครับ เนื่องจากว่าเปอร์เซ็นต์แคลเซียมมันต่างกันก็มันก็ราคาต่างกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา อันนี้เป็นราคาขายทั่วไป อยู่ในออนไลน์ใน Lazada Shopee หรือเว็บอื่นก็จะราคาประมาณนี้แหละนะครับพี่น้องเกษตรกรลอง search ดู ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแคลเซียมที่อยู่ในรูปต่างๆ มันต่างกันหรือไม่ ผมจะสรุปดังนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมตัวที่ 1 ก็คือ 1500 เรียกว่าแคลเซียมไนเตรต ของบริษัทนี้เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 18%ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ละลายน้ำได้ดี ละลายน้ำได้ก่อนเลย 18%ตัวที่2ก็คือแคลเซียมบวกคลอไรด์ 27% นะครับที่ละลายน้ำได้ไว ตัวที่ 4 ก็คือแคลเซียม EDTA อยู่ในรูปคีเลตประมาณ 9% 3 ตัวนี้จุดประสงค์เพื่ออะไร ง่ายๆเลย ไม่ว่าจะตัวไหนก็ตามจุดประสงค์ก็คือต้องการแคลเซียมจากปุ๋ยชนิดนั้น นะครับ แล้วไอ้3ตัวเนี่ยใช้ต่างกันยังไง แคลเซียมไนเตรตเนี่ยก็ให้ทางดินก็ได้ ให้ทางใบก็ได้ เป้าประสงค์คืออยากได้ไนโตรเจนกับแคลเซียม แต่ตัวนี้เนี่ยเขาอยากได้แคลเซียมเป็นหลัก เพราะว่าแคลเซียมเปอร์เซ็นต์จะสูงกว่า บางตัวก็ 18 บางตัวก็ 26 ตามที่กล่าวมาเมื่อกี้นะครับ อยากได้แคลเซียมแต่ให้ได้ไนโตรเจนมาด้วย ใช้ในการช่วงระยะฟื้นฟูสภาพต้นอะไรพวกนี้มันต้องการไนโตรเจนกับแคลเซียมมาพร้อมกันนะครับ ส่วนแคลเซียมคลอไรด์เนี่ยถ้าในกรณีที่ให้โดยทั่วไปก็ให้ได้นะครับ แต่ถ้าช่วงติดดอกออกผลหรือในช่วงวิกฤตที่มันต้องการเนี่ย ตัวแคลเซียมคลอไรด์เนี่ยเขาก็จะใช้นิยมในพวกไม้ผลทุเรียนอะไรพวกนี้เขาก็ใช้นะครับ เพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์แคลเซียมสูง อยู่ประมาณ 27%นั่นเอง ตัวสุดท้ายแคลเซียม EDTA ตัวนี้เป็น EDTA เป็นคีเลตว่างั้นเถอะ พ่นเนี่ยเข้าไปได้ง่ายซึมได้ไวกว่านะครับ แล้วก็ ด้วยความที่ว่ามันเขาเรียกว่า เวลาพ่นเนี่ยมันจะอัตราการ ซึมเข้าไปเป็นประโยชน์กับพืชมันจะดีนะครับขึ้นชื่อว่า DME มันดีกว่าอย่างอื่น แต่ว่าต้องยอมรับอย่างนี้ว่าราคามันก็แพงกว่าอย่างอื่นเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราใช้ในกรณีฉุกเฉินแบบต้องการแบบเร่งด่วนจริงๆเราก็ใช้ EDTA ได้แต่ราคาแพงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อะไรมากนะครับคือแบบป้องกันการขาดเฉยๆอาจจะใช้แคลเซียมไนเตรต หรือพ่นแคลเซียมคลอไรด์ก็ได้ที่ราคา อาจจะไม่สูงนัก หรือ ใช้อะไรครับ ที่เราใช้กันอยู่ประจำก็คืออะไรครับ กลุ่มโดโลไมต์ตัวนี้จะพ่นไม่ได้เนาะคือให้ทางดินเนี่ย ป้องกันการขาดไอ้พวกแคลเซียมได้เช่นเดียวกัน ถ้ามันขาดก็ หรืออยากจะให้เพิ่มเติมก็ใช้พวกแคลเซียมไนเตรตแคลเซียมคลอไรด์หรือแคลเซียม EDTA ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันที อารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่ามีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบัวพารามจังหวัดสุรินทร์ กิเลสคืออาการไม่ใช่ราคะไม่ใช่โทสะไม่ใช่โมหะกิเลสที่แท้จริงคืออุปทานคือการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นพระอาจารย์ชานนท์ชยนันโท ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องศิษย์ก่อนทุกท่านอยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ